แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค เปิดเผยว่าตั้งแต่มีการปรับระบบการดูแลผู้ป่วยที่ให้คัดแยกจากหน่วยปฐมภูมิที่มีอยู่ 246 หน่วยในกรุงเทพให้ได้รับการจัดสรรอยู่ใน Home Isolation หรือแยกกักที่บ้านและแยกกักในชุมชนหรือ Community Isolation สามารถนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการกักตัวที่บ้านแล้วเกือบ 100,000 รายทำให้จำนวนผู้ป่วยรอเตียงลดลงอย่างชัดเจนส่วนการแยกกักในชุมชนขณะนี้มี 67 แห่งและขยายศักยภาพเตียงทั่วกรุงเทพทุกกลุ่มเขต 8,886 เตียงนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ปรับเตียงในส่วนของกรุงเทพอีก 14 แห่งจำนวนกว่า 7,000 เตียงและยังมี Hospitel หรือโรงพยาบาลสนามจากเดิมที่ดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือสีเขียวให้ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยหรือสีเหลืองได้อีกประมาณ 2,000 เตียง
สะท้อนให้เห็นค่ะว่าในส่วนของการทำงานของกทม.ปริมณฑลกระทรวงสาธารณสุขทั้งในส่วนของการพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพดูแลผู้ป่วยที่อยู่บ้านนะคะหรือว่าในการแยกกักในชุมชนหรือ community isolation และมีการเพิ่มศักยภาพเตียงระดับแดงนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วค่ะ
ส่วนที่ประชุม EOC ของกระทรวงสาธารณสุขยังสรุปว่าผู้ป่วยที่มีผลการตรวจ Antigen Test Kit หรือ ATK สามารถเข้ารับการรักษาในรูปแบบการกักตัวที่บ้านได้ทันทีไม่จำเป็นต้องไปตรวจซ้ำโดยวิธี RT-PCR ซึ่งกรมการแพทย์ได้ทำหนังสือแจ้งแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยที่มีผลการตรวจเชื้อโควิด -19 โดยวิธี ATK เป็นบวกไปยังโรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศแล้วส่วนภาคเอกชนกรมสนับสนุนบริการได้แจ้งหนังสือเวียนไปยังสถานพยาบาลเอกชนแล้วเช่นกันศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน